สดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะหมอวาดจะมาดูดวงรายวันรายสัปดาห์แบบมัดรวบยอดเลยของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ดวงของคุณนะคะ ภาพรวมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะเริ่มวันจันทร์ที่สองไปจนถึงวันอาทิตย์ที่แปดพฤศจิกายนหกสาม หนึ่งสัปดาห์เต็มนะคะ เราจะมาดูกันว่าการพยากรณ์ภาพรวมของคนที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นอย่างไร ดังนั้นคนที่ดูคลิปนี้อยู่ยิ่งเป็นคนวันพฤหัสต้องเปิดใจค่ะ เพราะดวงของคุณมีโอกาสเกิดและไม่เกิดได้ทั้งสองกรณี เพราะว่าเป็นการดูดวงไม่ได้เจาะดวงคุณแม้เพียงคนเดียวเลย เป็นการดูแบบสถานการณ์ภาพรวมดวงรวมๆค่ะ ทุกคนมีความแตกต่างกันเกิดวันอาทิตย์เหมือนกัน แต่วันเกิดนักกษัตริย์ราศีลัคนาเวลาเกิดนะคะ รวมถึงบุญกุศลหนุนดวงวัยวุฒิคุณวุฒิเพศแตกต่างกัน ดังนั้นขอให้ใช้ดุลพินิจฟังไว้และพิจารณานำแต่สิ่งดีๆไปใช้ เลขให้โชค เลขบันดาลทรัพย์ท้ายคลิป สีมงคลประจำสัปดาห์ท้ายคลิปค่ะ แนะนำนะคะคลิปสั้นค่ะ ฟังให้ตลอดดีกว่า คุณจะได้เข้าใจที่มาที่ไปของ สถานการณ์ของคุณนะ มา คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สัปดาห์นี้ของคุณนะคะ เจ็ดวันเลยนะ คน เอ้ยไม่ใช่คนที่เกิดวันพฤหัสโทษทีนะคะ จะบอกว่าวันพระของสัปดาห์นี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่แปดนะคะ ตรงกับวันอาทิตย์ที่แปด อย่าลืมทำบุญนะคะ สัปดาห์นี้วันพระตรงกับวันอาทิตย์ที่แปดค่ะ มาค่ะ คนวันพฤหัสบดีดวงของคุณนั้นนะคะ เอ่อ สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ในเรื่องของอารมณ์ก่อน เอาเป็นอารมณ์ภาพรวมนะคะ ค่อนข้างจะมีความวิตกกังวลในหลายๆเรื่องนะคะ และส่วนใหญ่เรื่องที่มากระทบใจก็มักจะแบบว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่เกิดแบบไม่ทันตั้งตัว ปัญหาที่มาแบบไม่รู้ฟ้ารู้ฝนบทจะเกิดขึ้นกับคุณน่ะ คุณไม่ชอบ แต่สัปดาห์นี้มันมีเหตุให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอารมณ์คุณก็จะมีช่วงแบบหงุดหงิดบ้าง รักสันโดษบ้าง ไม่อยากยุ่งกับใครบ้างนะคะ อารมณ์ประมาณนี้เลย เรามามาวิเคราะห์เจาะลึกการพยากรณ์ในเรื่องของการงานกันก่อน ภาพรวมการงานของคนวันพฤหัสนะคะ โดยรวมนะคะ สถานการณ์การทำงานต้องระมัดระวังความขัดแย้งระหว่างคู่ คู่ คู่คิดหรือแม้กระทั่งหุ้นส่วน ความขัดแย้งระหว่างเพื่อนร่วมงาน หรือว่าลูกน้องคนสนิทอาจจะมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้น ระมัดระวังนะคะ คนวันพฤหัสมีเกณฑ์ถูกอิจฉาริษยา ถูกนินทากล่าวถึงในทิศในทางลบนะคะ แบบลับหลังจะมีโอกาสเกิดขึ้น การ การนินทาของคุณมักจะมาจากคนที่เขาไม่ชอบคุณแหละนะคะ หรือมาจากคนที่คุณไว้ใจ อาจจะคุณไว้ใจคุณก็เลยให้งานเขาเยอะอะไรแบบนี้ด้วยเห็นศักยภาพของเขา แต่กลายเป็นว่าเขาเอาคุณไปนินทาก็มีโอกาสเกิดขึ้นด้วยนะคะ และมักจะมองว่าคุณเป็นคนตะแก่ขี้งก ผู้หญิงขี้งกนะคะ หรือว่าชอบเอาเปรียบก็จะถูกหัวข้อนินทาประมาณนี้ด้วยนะคะ ก็ระมัดระวังตัวเอง แต่ถามว่า ให้ระมัดระวังแค่ไหนห้ามคนนินทาห้ามได้ไหมห้ามไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นปล่อยใจอย่าทำให้จิตใจว้าวุ่นนะคะเสียงนกเสียงกาเสียงเล่าอ้างใดๆก็ตามแต่ขอให้คุณมองผ่านแล้วปิดหูปิดตาซะนะคะมันก็จะผ่านไปได้ในสัปดาห์นี้ถึงแม้ว่าจะมีคนคิดไม่ดีคิดปองร้ายแอบนินทาคุณข้างหลังแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องมาช่วยเหลือคุณหรือพึ่งพาคุณหรือก็ต้องทำงานร่วมกับคุณมันแค่ความรู้สึกที่เขาเอาไปนินทาดังนั้นปล่อยมองข้ามค่ะแล้วคุณก็รู้ด้วยว่าใครนินทาคุณในสัปดาห์นี้คุณจึงยิ่งพอรู้คุณก็ยิ่งไม่อยากมองหน้าเขาไม่อยากร่วมงานเขาแต่สุดท้ายระบบการทำงานของคุณต้องมีโอกาสโคจรมาทำงานร่วมกันเกี่ยวพันกันอยู่ดีค่ะเพราะฉะนั้นทำใจแล้วก็ปล่อยผ่านแล้วก็ไม่ต้องสูงสิงนะคะอารมณ์คุณก็จะประมาณนี้ด้วยนะคะการทำงาน ถ้ามีในเรื่องของการประชุมหารือข้อตกลงกันก็ไม่มีข้อสรุปที่ตกลงกันได้เขาก็ไม่ค่อยเห็นดีเห็นงามกับแนวคิดของคุณสักเท่าไหร่นะคะรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้มีบทบาทโดดเด่นก็คืออาจจะไม่ได้ชี้ชัดไม่ได้ลงมติไม่ได้มีคำสั่งการอะไรพิเศษทำให้เรื่องทุกอย่างในสัปดาห์นี้ยังคงคาราคาซังผลของการทำงานก็ยังคาราคาซังก็เลยไม่ได้ดั่งใจคุณคุณก็จะอารมณ์หงุดหงิดได้นะคะแต่ในบางอาชีพของคนที่ทำงานนะคะที่เกิดวันพฤหัสนะคะในช่วงของสัปดาห์นี้เจ็ดวันการทำงานนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับ พวกรับเหมาตกแต่งจัดสวนนะคะตกแต่งจัดสวนหรือว่ารับต่อเติม รับตัดต้นไม้ตัดแต่งต้นไม้จัดสวนปูปูคอนกรีตอะไรพวกนี้จะค่อนข้างมีงานเยอะนะคะร้านขายต้นไม้นะคะของคนที่เกิดวันพฤหัสร้านขายต้นไม้ขายบัวบานขายอะไรแบบนี้จะมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามานะคะอีกอาชีพหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือคนที่เลี้ยงสัตว์นะคะที่เลี้ยงสัตว์เพื่อผสมพันธุ์เพื่อขายขายอะไรแบบเพื่อเพื่ออ่าแล้วเขาเรียกว่ารับมาผสมพันธุ์ด้วยเหมือนเหมือนบางอาชีพที่มีน้องหมาก็รับผสมพันธุ์น้องหมาอะไรแบบนี้นะคะก็จะ มันเหมือนกับว่าแปลกดีคนวันพฤหัสอาชีพอื่นอาจจะมีปัญหาแต่อาชีพเหล่านี้ที่หมอวาดพูดถึงเนี่ยมันเหมือนได้รับการตอบรับที่ดีคือมันมีเห็นเหมือนเขาเรียกว่ามันมีชื่อเสียงการันตีอยู่แล้วผลงานขึ้นให้เห็นเพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสถ้าอยากให้เป็นที่ยอมรับทำผลงานให้เห็นค่ะถ้าผลงานเห็นแล้วต่อให้คนนินทาคุณก็ทำอะไรไม่ได้เพราะผลงานคุณเป็นที่ประจักษ์เราไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ผลงานทิ่มตาพวกเขาเหล่านั้นแทนอันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเห็นไหมคะอาชีพพวกนี้ที่มีผลงานมีโปรไฟล์ที่ดีก็จะค่อนข้างโดดเด่นอีกอาชีพหนึ่งนะคะคืออาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมรถไม่ว่าจะเป็นอู่เอกชนหรือว่า อู่ที่เป็นของในเครือบริษัทก็จะมีลูกค้าแวะเวียนขึ้นมาตามชื่อเสียงการบอกต่อนะคะล้างรถ car care ซ่อมรถ maintenance รถจะมีลูกค้าเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะและอีกอาชีพหนึ่งที่โดดเด่นสำหรับคนวันพฤหัสในช่วงสัปดาห์นี้ก็คืออาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงนะคะวงการการแสดง การออกงานอีเวนต์การเป็นพิธีกรงานแสดงต่างๆที่สวมบทบาทเป็นบุคลากรท่านอื่นสวมบทบาทเป็นแบบบุคคลอื่นตามตัวละครต่างๆนะคะหรือว่าคนที่ทำงานกองถ่ายก็จะมีงานค่อนข้างฟูลคือเยอะมากขึ้นนะคะค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะอ่ะบอกไว้ก่อนทีนี้อาชีพอื่นก็มีนะคะแต่หมอว่าจะพูดแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะและอีกอาชีพหนึ่งนะคะอ่าไม่ไม่ใช่อาชีพแล้วค่ะต่อไปเป็นเรื่องของการเงินนะคะการเงินของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่สองถึงอาทิตย์ที่แปดนะคะการเงินของคุณมีเกณฑ์เดินทางติดต่อสถาบันการเงินเกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของการฝากเงินถูกสลากออมสินหรือว่าจะเป็นเรื่องของการฝากสลากออมสินหรือฝากฝากเงินต่างๆมีโอกาสเกิดขึ้นเขาเรียกว่าทำธุรกรรมเกี่ยวกับสถาบันการเงินต่างๆการโยกย้ายถ่ายเทการถอนเงินการฝากเงินแม้กระทั่งการกู้ยืมเงินเพื่อมาซื้อรถยนต์หรือเอาเงินเก็บของตัวเองออกจากแบงค์เพื่อมาซื้อรถยนต์ก็มีโอกาสเกิดขึ้นในดวงชะตาของคนวันพฤหัสในสัปดาห์นี้แนวโน้มมีความคิดอยากออกรถใหม่อยากซื้อของอะไรให้ตัวเองใหม่รวมถึงมีรวมทั้งมีรายจ่ายแห่งความสุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกินของใช้เสื้อผ้าหน้าผมน้ำหอมอยากจะเขาเรียกอยากจะปฏิวัติตัวเองมีแนวคิดอยากจะซื้อให้รางวัลกับตัวเองก็มีโอกาสเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นช้อปปิ้งออนไลน์อาจจะกระฉูดได้นะคะทีนี้ เรามาดูในภาพรวมของความรักกันบ้างนะคะความรักของคนวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะคะเป็นความรักแบบหนุ่มโสดสาวโสดก่อนมีเกณฑ์พบรักไหมมีเกณฑ์พบรักค่ะแล้วการพบรักนี้มาจากดวงของการเดินทางให้โคจรมาบังเอิญเจอกันรวมถึงผ่านการเป็นแม่สื่อแม่ชักขึ้นอยู่กับบุญวาสนาสัมพันธ์นะคะถ้าคุณปรารถนาความรักบอกเพื่อนค่ะเดี๋ยวเพื่อนจะดึงดูดใครสักคนมาให้คุณได้พิจารณานะคะสำหรับหนุ่มโสดสาวโสดคู่รักค่ะคู่รักระมัดระวังความรักเก่ากลับมาวุ่นวายกับคนของคุณต้องระวังค่ะสามีภรรยาทั้งที่จดทะเบียนและไม่จดทะเบียนนะคะมีโอกาสตั้งครรภ์ถ้าวางแผนมีลูกมีโอกาสตั้งครรภ์ค่ะและมีโอกาสนะคะเกี่ยวกับคุยกันเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานในเรื่องของการเรียนพิเศษจะมีโอกาสเกิดขึ้นค่ะและก็มีแล้วก็สามีภรรยาที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีแนวโน้มที่จะวางแผนขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าการเพิ่มพูนช่องทางการค้าขายก็มีแนวโน้มที่จะวางแผนร่วมกันเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะนะคะดังนั้นหมอว่าเตือนไว้ก่อนสังเกตว่าคน เอ่อเราจะมีปัญหามีปากเสียงกับบุคคลที่ในแวดวงการทำงานเนาะในแวดวงของลูกน้องลูกจ้างเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังคำพูดถ้าอยู่ในองค์กรต่างๆทีนี้เรามาดูเลขมงคลนะคะทีนี้เลขมงคลบันดาลทรัพย์บันดาลโชคเนี่ยช่วงนี้มาสัปดาห์นี้มันจะเริ่มจากวันจันทร์ที่สองไปจนถึงวันอาทิตย์ที่แปดก็จะไม่ได้ตรงวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกที่เป็นเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคของบ้านเรานะคะแต่ก็ต้องบอกตัวเลขเพราะว่ามีลูกดวงหลายๆท่านสนใจเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคพวกเนี้ย เพื่อไปเล่นกับเพื่อนบ้านเออเข้าใจเนาะเพื่อนบ้านเนาะเออก็ เลขที่เป็น เอ่อบันดาลทรัพย์บันดาลโชคให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสลองบวกลบคูณหารเอาดูนะคะ หมอว่า หรือไปจับคู่ได้ก็ไปจับคู่ได้เลย เลขของคุณนะคะเป็นเลขห้านะคะ เลขสองค่ะ เลขสองนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เลขสามค่ะ เอ่อเลขสี่ค่ะห้าสองสามสี่ค่ะ เลขของเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคของคนวันพฤหัสคือห้าสองสามสี่เดี๋ยวขึ้นไว้ที่หน้าเอ่อโปรไฟล์เอ่อขึ้นไว้ที่หน้า เขาเรียกว่าภาพของคลิปนี้ให้แล้วกันนะคะ สีมงคลเราไม่สนใจว่าจะเป็นสีที่เอ่อเป็นกาลกินีหรือเปล่า เพราะคุณจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ คนวันพฤหัสแต่หมอว่าจะบอกว่าถ้าคุณจะไปพบผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าไปติดต่อสถาบันการเงิน อยากให้การเงินมันเคลื่อนที่เคลื่อนไหวดีๆ สีเขียวกับสีทองเป็นสีนำโชคของคุณในการแต่งเสื้อผ้าอาภรณ์ไปขอกู้เงินค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะวันสำคัญของคุณ คุณอยากเปิดกระเป๋าใบใหม่ อยากใช้สร้อยข้อมือเส้นใหม่ อยากซื้อกระเป๋ามาแล้วอยากจะเปลี่ยนกระเป๋าวันไหนของคุณดี วันพฤหัสที่ห้าดี วันศุกร์ที่หกดีค่ะ แล้ววันอาทิตย์ที่แปดดีค่ะ แล้วแต่คุณแต่การทุกอย่างที่เปลี่ยนกระเป๋าใบใหม่หรืออะไรอย่าเปลี่ยนเกินเที่ยงวัน ให้เริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปจนถึงสิบโมง เริ่มเวลาไหนได้หมดค่ะ นี่คือวันทั้งหมดและสภาพภาพรวม ความรู้สึกอารมณ์ของคนที่เกิดวันพฤหัสประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่สองไปจนถึงวันอาทิตย์ที่แปดนะคะ สัปดาห์นี้ทำบุญแบบไหนดี ทำบุญนะคะ ให้ชีวิตสัตว์ดีที่สุด รักษาสัตว์ดีที่สุดสำหรับดวงคนวันพฤหัสค่ะ และคนวันพฤหัสพิเศษนิดนึงนะคะ คนวันพฤหัสสัปดาห์นี้วันพฤหัสตรงกับวันที่ห้า เลขห้าเป็นเลขมงคลวันพฤหัสด้วย สวดมนต์ไหว้พระวันนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรอาจสมหวังได้ค่ะสำหรับคลิปนี้หมอวาดลาไปก่อนหวังว่าคนวันพฤหัสจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าถูกใจกดแชร์ออกไปทุกการแบ่งปันของการแชร์คลิปนี้ออกไป คุณจะได้รับการแบ่งปันกลับมาในเรื่องของข่าวสารข้อมูลความรู้ช่องทางเวลาที่คุณจนแต้มจนปัญญาหรือว่าคุณรู้สึกว่าจะไปหาข้อมูลที่ไหนมันอาจจะถูกบันดาลถูกแชร์ถูกเด้งขึ้นมาโดยอัตโนมัติด้วยความบังเอิญแต่เราอยากรู้พอดี นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอทุกอย่างไม่มีความบังเอิญเพราะเราได้แบ่งปันมันออกไปค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะหมอว่าลาแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ